สวัสดีครับ วันนี้ปุ้ยขอพาเพื่อนๆมายังตลาดสดมหาชัยนะครับ ที่นี่มีอาหารทะเลสดๆใหม่ๆมากมายหลายอย่างเลยครับ ช่วงนี้ก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ เพราะใกล้เทศกาลปีใหม่
ปลาทูมันนะคะ
วันนี้คนเยอะมากเลย ปลูกละ20 บาท หอยอะไร ปู มีปู โลละ200ไม่แพง
น้ำไหมคะน้ำค่ะ น้ำแข็งดองของไหมจ๊ะ
มีน้ำจิ้มด้วย3 โล 100โอ้ทำไมคนเยอะจังวันนี้
3 โล 100จ้ะ
กุ้ง โอ้วันนี้คนเยอะมากเลยทำมาซื้อของกัน
เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ดูดิ มาเดินก่อน ระวังรถนะ390นี่คนเยอะมากเลย
เจม
กุ้งแก้ว
เดี๋ยวเจอโซโซด้วยไงอ่ะไอโย
วันนี้คึกคักมาก คนซื้อของกลับบ้านเทศกาลปีใหม่ ฮัลโหล
อันนี้200แล้วซื้ออยู่แถวบ้านค่ะ
250 มีกุ้งด้วยกุ้งทะเล หอยแครง ปูเนื้อ วันนี้คนเยอะมาก เดินได้ป่ะ
ร้อยเดียวเขาไม่ชิมด้านในได้ด้านในได้ค่ะเออ ร้อยเดียวร้อยเดียวใหม่มาก หอยรอด สองอันแค่90พี่ด้านนี้ประกอบอร่อยมาก ปลากรอบหอยลอยหอยลายอะไรเพิ่มมา
ไปไม่ได้แล้ว
มีอะไรไหมได้ ค่ะ มีอะไรบ้างประกอบหอยรอดลูกสามรสมาชิมได้เลย ถามได้แล้วก่อนได้เลย อร่อยนะ พี่ของนะติดใจค่อยซื้อค่ะ
ครับ
ฟรีนะคะ ติดใจค่อยซื้อ โอนด้านหน้าได้เลยค่ะ พี่ทำไมก่อนค่ะ จ้า
มีให้ชิมฟรีด้วย ชิมฟรี ก็อร่อยดี ฝั่งนี้เป็นของแห้งนะ
จ้ะตัวจิ๋วอร่อยมากเลย ไม่เค็มจ้ะ ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียว
ปลาแห้ง
เอาเท่าไรก็ได้หยิบใหม่ก็ได้นะ
นี่อะไรอ่ะ หอยพิมพ์อ่ะ ไม่เคยเห็น
อันไหน130
โอ้วันนี้คน เยอะมาก คนก็เยอะเฉพาะข้างนอกเนาะ ปลาทูมัน
มีเนื้อบางกว่า ทำไมมันไม่เหมือนกันล่ะ เนื้อบางจะต้องแพงกว่า มันได้เยอะกว่าพี่
อ๋อมันได้ตัว
อันนี้เนื้อมันหนาใช่ตัวมันเยอะกว่าไงปริมาณมันเยอะกว่า
มันเยอะกว่าครับ ครับ
อันนี้โลนึงเหรอ โลหนึ่ง26 300 320พี่อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะพี่ เอาเนี่ยโลนึงมามันเค็มไหมไม่ค่ะไม่เค็ม
มาปลาหอมไปอินทรีชิ้นละ50 บาทจ้าอินทรีหอมจ้าชิ้นละ50
รถมา
ไม่เค็มนะ
อันนี้เดินก่อน วันนี้คนเยอะมากๆ
เอาเลยครับพี่ครับพี่
คนก็ซื้อของกลับบ้าน
บอกแมนตรงนั้น
เนื้อกระเบน ปูกล้าม
ดูเนื้อนะโล900
หอยตัวเริ่มเลย เอาหอยป่ะ ฮะ
นะ
เอาหอยไหม
บอกไม่กิน
ตัวเริ่มเลย เอาป่ะ
ขายเป็นตัวเหรอ
เออ130เอาไปตัวหนึ่ง เอาตัวหนึ่ง ตัว130 บาท อันนี้ปูเหมือนที่เราอันนี้ป่ะที่เรากินแบบไปยำใช่ไหม
มันสดเลยเหรอ 10 ตัวโล
ป่ะ อันนี้ปลาทูมัน
10 ตัวโล หอยเราไปเอาแมงภู
ป่ะเดินไป โลนึงมันได้กี่ตัว
ไหนพี่
อย่างนี้
อย่างนี้อ่ะอันนี้ก็ประมาณสัก5 ตัว 6 ตัว
อ๋อครับ
จ้าสดเลย เอากิโลพี่ หรือว่าหาไม่สดดี180 180อันนี้กิโลใช่ไหมมาเจนครับ อร่อยเหมือนกัน ลงแม่น้ำก็มีนะเจ๊ยายยาวๆเลยเจ๊
ครับเอาโลนึงครับ
มันคนละอย่างกันใช่ไหม
คนเยอะทุกวันไหมเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่จ้าอยู่นี่
ทางนี้
336ใช่ไหมลูก336
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกุ้งกันครับ เอาหอยแมงภู่ป่ะ
ดูข้างนอก
อยู่ข้างนอก นี่โลละ400อ่ะ
มาฝั่งโน้นดุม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 
กุ้ง โอ้ยยังสดๆ กุ้งเต้น ไหน เนี่ยเออโอ้กุ้งกระโดดแล้ว อันกุ้งนี่โลเท่าไหร่ครับ 100 250ใช่ไหม เอาให้โลนึงครับเอาแบบสดเต้นๆหน่อยครับ ยังเต้นๆอยู่เลย เอามานี่ซื้อให้มาแกซื้อ
ตัวใหญ่
นี่3 โล 100อ่ะ
เอา100
เอา100ครับ